โอ้ มันก็ออกคักแท้ เป็นปุ่มเลย โอ้ย เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย เห็ดปวก เห็ดปวกพรรษา <coughs> เอิ้นหยังก็เห็ดปวกพรรษาบ่ เห็ดปวกพรรษามันออกหลังพรรษาแล้วล่ะ ออกพรรษามาได้จักมื้อล่ะ 4-5 มื้อแล้วเนาะ พุ้นน่ะ ออกอยู่หลังบ้านพี่น้อง ข้างสระ นี่ ข้างสระ ออกใต้ฮ่มบักลิ้นจี่ในสวนยาง โอ้ย มื้อนี้ฝนก็ตก พอฝน <laughs> แข่งฝนเก็บเห็ดปวก เดี๋ยวบ่ทันได้เก็บ เราสิพาพี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน มันหลายปานใด โอ้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ขึ้นเป็นพื้นเลยพี่น้อง อุ้ย เกือบมาบ่เห็นมัน ถ้าสายอีกมื้อหนึ่งเฒ่าเบิดนี่ แก่เบิดนี่ พุ้นน่ะ ออกกระจายไปเลย เอ้ย มีทั้งดอกตูมดอกบาน พุ้นน่ะ ดอกเฒ่าๆ ก็มี ดอกตุ้มๆ ก็มี พุ้นอยู่ในป่า มาเด้อ <laughs> พี่น้องเพิ่นว่า คันเห็นแต่หน้าอย่าทันได้เก็บเด้อ เอิ้นไปเก็บแหน่เพิ่นว่า ก็เลยว่า โอ้ย มันอยู่ใกล้หม่องอยู่หม่องเซา ย้านเพิ่นรังเกียจ ลอยเก็บผู้เดียวสองเฒ่านี่แหละ แต่ละอีกผู้หนึ่ง พุ้นน่ะ <laughs> แข่งฝน แข่งฝน อีกหม่องหนึ่งนี่ โอ้ มันเฒ่า เฒ่าแล้ว ใต้ใบไม้ก็เยอะ พี่น้องเอ๋ย พุ้นน่ะ เอ้ย มีฮอดบ่งกือ บ่งกือ กิ้งกือตกสาง ออกไป บ่งกือ บ่งกือ ออกไป อันนี้ของอยู่ของกินคน คือสิแม่นมาหากินเห็ดแหละพี่น้อง บ่งกือ ออกซ้ำบ่ ออกหม่องเก่าบ่ บ่ทนเก็บ <laughs> บ่ทนเก็บก็อย่าเก็บ เพิ่นว่าบ่ทนเก็บดอก เพิ่นว่า เว้าเป็นการเป็นงานแฮงเนาะ เก็บแบบชิวๆ พี่น้อง มื้อนี้วันหยุดเด้มื้อนี้ ฝนก็ตกริน สละเวลานอนเว็นน่ะมาเก็บเห็ดแล้วเนาะ เออ ตรงนี้ ตรงนี้เห็ดทั้งนั้นเลย ออกในโซนรัศมี 10-20 เมตร เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องอื่นว่าสิมีจังซี่บ่ สังกะสีจะมีอะไรหรือเปล่า แวบ ปึ๊บ โอ้ย มันอยู่ใต้สังกะสี <laughs> ปกปิดความอร่อยอยู่ตรงนี้ นี่ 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 เห็ดครับเห็ด อุ้ย เกิบเก่า เกิบเก่าคุณนายเพิ่น <laughs> เห็ดอีหยังมาเกิดจังซี่ เอาสังกะสีออกก็เต็มอยู่นี่ เอา อุ้ย เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย มันจะแก่ไปนิดนึง ฝนก็ตก เอา มาดูฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้มีบ่นี่ ฝั่งทางนี้ก็มี อุ้ย มันเฒ่าถิ่มแล้วนี่ ซุมนี่ เปื่อยแล้ว ปล่อยให้มันกลายเป็นสปอร์ สร้างไปเทื่อหน้า ปีหน้าสิบ่ได้อึดกิน นี่เป็นเขตหวงห้าม <laughs> เป็นที่ส่วนบุคคลว่า โอ้ย ง่าลิ้นจี่ ตัดง่าลิ้นจี่ แต่งง่าลิ้นจี่ ว่าสิเพิ่นออกดอก ปีนี้ลองเบิ่ง ตกแต่งเบิ่ง โอ้ย พ้อเห็ดก่อนพุ้นล่ะ พี่น้องเอ้ย เห็ดบ้านนี้ฉลาดออกได้ทยอยออกเรื่อยๆ บ่ได้ออกมื้อเดียว โอ้ ว่าเฮากินอิ่มเทื่อนึงแล้วก็ มันก็พักยกไว้ ออกเมื่ออาทิตย์ใดก็ 2 อาทิตย์ที่แล้วเนาะ ชุดก่อนเนาะ เออ กะว่าเฮากินอิ่มละ เฮาเบื่อละ มันก็พักยกไว้ <laughs> พอรู้สึกว่าเจ้าของหิวอีก มันก็มาออกอีกพี่น้องเนี่ย ใบหมากลิ้นจี่ปกอยู่นี่ โอ้ย หลายหลายอยู่เด้นี่ แต่คนหาเก่งสิได้หลายกว่านี้อยู่นี่ บ่ โอ้ย แต่ว่ามันจะแก่ในนิดนึง มื้อวานนี่ยามมื้อแลงพอดีพอดีเลยพี่น้อง เอาบ่เป็นหยังดอก ส่ำนี่ยังกินได้อยู่ แก่ๆ เหมือนคนเก็บ <laughs> เอาละ เอาละ วันนี้วันหยุดมาเก็บเห็ด เก็บเห็ด เห็ดปวกพรรษาว่าซั่น แต่ว่าออกนอกพรรษาเนาะ บ่เบื่อละมั้ง เพราะว่ามันเป็นเห็ดที่เก็บอยู่นี่คุปีอยู่ อยู่ข้างๆ บ้านนะครับพี่น้อง อยู่ข้างสานี่ เมื่อนั้นเฮ็ดคลิปตัวหนึ่งก็คือกำจัดผักตบชวา พุ้นน่ะ ในสาก็มีปลา ในนาก็มีข้าว พู้นนาอยู่พุ้น ตอนนี้ในพื้นดินใต้ฮ่มไม้ก็มีเห็ด เอาส่ำใดอีกพี่น้องเอ้ย ความอุดมสมบูรณ์พี่น้อง เห็ดปวกพรรษาเนาะ เห็ดปวกพรรษามันดอกบ่ค่อยใหญ่นะ ดอกบ่ค่อยอวบปานใด นี่อยู่ข้างสวนยางพี่น้องเอ้ย กระป๋อยางก็ <laughs> น้ำเต็มปอล่อเลย เฮ้ย พุ้นน่ะ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นก่อน <laughs> เอิ้นว่าอิหยังก็ คนโชคดีไปขี้ไปหาเห็ด กระเพาะเห็ดบ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันส่งออกคักเลย ออกหนาแฮง แต่ว่าดอกบ่ค่อยใหญ่
โอ้ ก็จังซี่
เออ เป็นจังซี่เนาะ ดอกเห็ดปวกดอกเข้าพรรษาเนาะ ออกในใบไม้ นี่เห็นบ่นี่ รื้อออกเท่าใดก็พ้อไปเรื่อย โอ้ย เก็บนี่บ่ใช่ปัญหา แต่ปัญหาต่อไปคือหยังฮู้บ่ หึ คนล้าง <laughs> เออ คนก็เก็บแล้วก็ม่วนน่ะ มีความสุขแล้วก็เหลียวหน้าเหลียวหลังในเวลาล้าง ไผสิมาล้างเนาะ ว่า แต่ว่าคนแกงนี่บ่ยากดอก ยากคนล้างแน่อยู่ มันล้างยากพี่น้อง น่าจะมีคนที่คิดเครื่องมือในการล้างเห็ดว่าซั่น คือสิขายดีเว้ย เอา ยับมาทางนี้เบิ่ง เอ้า หลังออกจากสีมุมๆ ในจักหน่อย ผิดแต่ว่ามันอยากแก่ไปนิดนึง มันเฒ่าเนาะ มันบานไป นี่แม่นเบิดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไว้นี่ก่อนบ่ ให้พี่น้องเพิ่นมาเก็บซอย บ่ทนเก็บแล้วล่ะนี่ <laughs> เอาให้น้องๆ เขามาซอยเก็บ นี่มันอยู่ข้างสระนี่พี่น้อง ข้างสระ อุ้ย น้ำใสแฮงเป็นตาลอย เดี๋ยวมื้อนี้หาโอกาสมาลอยน้ำก่อน ยังฝั่งสระทางนั้นบ่ได้ไปเบิ่ง ปลากะบ่อนป้อมแปมป้อมแปมป้อมแปมอยู่ อ๋อ พี่น้องผู้ชมคลิปนี้อย่าเหลือใจเด้อ <laughs> มันเกิดเฉพาะมื้อเฉพาะเว็น เอิ้นพี่น้องมาเก็บก็บ่ทันแล้วล่ะ เพราะว่าเจ้าของเพิ่นก็ม่วนอยู่ในการเก็บนะครับ แต่ว่าคันมีคนมาแย่งนั่นนี่ โอ้ย คือสิม่วนเนี่ย เสียมนี่ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เคยมีพี่น้องเพิ่นไปพ้อหมู่เห็ดนะ ย้านหมู่เก็บ ย้านหมู่แย่ง <laughs> มา ถอดสิ้น ถอดผ้าถุงกวมไว้เลย <laughs> อันนี้ของข่อย ของข่อยว่า ในวงผ้าถุงนี่ห้ามมาซูนมันว่า <laughs> เอาผ้าถุงงุ้มไว้แล้วก็ไปเก็บหม่องใหม่เซ้ย หมู่ก็บ่กล้าเก็บเนาะ เป็นเรื่องอีหลีเด้เนี่ย บ่แม่นเรื่องเว้าตลก โอ้ ตัวนี้ออก
ไปหั่นละ ให้หยุดมาเก็บ
เอา ตัวนี้ค่อยมาเก็บทีหลัง มันหลาย เก็บมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับ บ่ทันได้เบิด เดี๋ยวส่วนที่เหลือเอาไว้เก็บตอนสายๆ ตอนเช้าเฮากะมาล้างทำกับข้าวกินเบิ่งก่อน มันสิแซ่บส่ำใดครับ เก็บแป๊บหนึ่งก็ได้สองพาข้าวพี่น้อง อันนี้บ่ทันได้ล้างเด้นี่ ประมาณสองคูถังหน่อยครับ กินบ่เบิดดอก ครอบครัวเดียวต้องแจกจ่ายพี่น้อง ปัญหาต่อไปก็คือว่าไผสิเป็นคนล้าง เพราะว่ามันล้างยาก ใช้เวลาพอสมควรอยู่เด้ มีทั้งดอกตูมแล้วก็ดอกบาน ส่ำนี้กำลังพอดีแซ่บ คิดว่าเด้ โอ้ย อ่อนซอน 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 เมนูหยังน้อมื้อนี้ เบื้องต้นคงจะแม่นเป็นต้ม ต้มใส่ผักติ้ว ส้มกิ้วๆ โอ้ย แซ่บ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  อันนี้ส่วนบ่ได้ล้างพี่น้องเอ้ย เห็นเห็ดแล้วคิดฮอดพี่น้องเนาะ ฮอดพี่น้อง คิดฮอดลุงฮอดป้าฮอดอาฮอดน้องๆ เพิ่น อิหยังนี่ ตำเครื่อง <laughs> แกงเห็ดหรือแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ก่อนบ่
เห็ดยังบ่ได้กินง่ายดอก
โอ้ย พู้นพี่น้องเพิ่นมา ขับรถมาสิมาเก็บเห็ดตินี่ มากันจักคนละเก็บเห็ดนั่น มาหลายบ่ <laughs> ฮะ
ลากมาเลยของละคนย่าน
ลากมา ย่านผู้อื่นฮู้ ย่านเขาเอาไปก่อนบ่ ใส่ละกะตา
บ่มีแล้ว มันแม่นเนี่ยค่ะ
นี่งาม ออกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่ นี่ดอกนี้แฮงดอกใหญ่พี่น้อง <laughs> ดอกนี้แกงอยู่ 3 มื้อก็บ่เปื่อยเลยนี่ <laughs> เห็ดใหญ่ เห็ดปวกใหญ่ นี่มันออกนำป่าหญ้าคา นี่ออกตามสายนี่แม่นเบิดนี่พุ้น นี่บ่ตัวล้างแล้วนี่
ล้างแล้ว
ล้างอีกน้ำหนึ่งบ่ หรือสะอาดแล้วนี่
เออ แช่น้ำ เอาน้ำเกลือแช่ก่อน เออ
นี่กำลังเฮ็ด
โอ้ แช่แล้วแม่นบ่
ตัวนี้ โอ้ เทื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ย พูดอะ
ผู้น้อย
ปัญหาใหญ่อยู่คือตรงนี้ล่ะ
ยังว่า โอ้ย เราว่าหมาบ่เคยเก็บเห็ดจักเทื่อ
เอานี่ตัวเพิ่นมาเก็บใหม่เบิ่งนะยุ่น ถือขึ้นเบิ่ง คู่ถังนี่ โอ้ย นี่เก็บรอบสองบ่นี่ รอบสอง โอ้ย สุดยอดเลย ได้คู่ถังหนึ่ง คู่ถังนี่ก็บ่คู่ถังน้อยๆ เด้พี่น้อง สุดยอดเลย เก็บรอบสองนี่คือเห็ดปวกพรรษา แต่ว่าออกนอกพรรษา
นี่
กินแกงนำกันครับพี่น้อง เห็ดปวกคือกันพี่น้อง <laughs> กองเห็ดปวก เป็นมัชรูม คอนกรีตมัชรูม เห็ดประดับสวนเนาะ เป็นย้อนเห็ดซุมนี่บ่ มันก็เลยหาหมู่มาเกิด <laughs> เอามาไว้ใกล้ๆ กัน เห็ดปูน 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 เดี๋ยวเบิดฤดูฝนก็เป็นฤดูหนาว ฤดูจัดสวนก็จะออกสินค้าตัวนี้นะครับ คอยติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ